มาทำแล้ว มา มามา มามา ทำแล้ว
สวัสดีนะคะ จุดนี้ก็คือหมู่บ้านน้ำร้อนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เจ้าของเจ้าของวัวไม่ต้องไปเรียกให้ยากเลยนะคะ นี่คือชีวิตประจำวันของเขา เขาก็เลยสัมผัสและรู้และรู้จักภาษาที่จะกลับไม่ต้องไปไล่ให้ยากเลยนะคะ แค่เรียกว่ามาเด้อมาเด้อ ค่ำแล้วกลับบ้าน เขาก็จะหูผึ่งกลับบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ ทางช่องของเรานะคะ จะพาไปรับชมวิวทิวทัศน์และธรรมชาติสร้างสีสันให้เราได้ดูกันนะคะ
ไปไปเลี้ยงวัวไป
เดี๋ยวไปรับชมกันเลยจ้า
ไปจับก่อนนะ
มามา
ไปไปเลี้ยงวัวไป ไปไหนกับยายาลูกไปหาตาชาญด้วย นะ ทำไมล่ะ ไปพร้อมยายานะไปหาตาชาญด้วย โอ้โหได้เอายายมาเยอะแยะเลยเนี่ย ไหนที่ไหนอ่ะ
จ้ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เราไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆ เพราะ เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของวัวนะ เราเลยถ่ายไกลๆหน่อย และข้างๆที่เราถ่ายภาพนั้นมีลวดหนามไฟ สำหรับช็อตวัวด้วยออกด้วยค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ความเคยชินกับวัวไม่ต้องไปวิ่งไล่ให้ยาก แค่เรียกคำว่ามาเด้อมาเด้อกลับบ้านกันเร็ว โอ้ยหูผึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ ณ เวลานี้นะคะ ประมาณ บ่ายสี่โมงเย็นเกือบห้าโมงเย็นค่ะ ก็ นานๆจะไปหาน้องสาวนะคะ น้องสาวคนเล็ก ก็คิดถึงกันนะคะ อยู่ไกลก็อดเอา แต่ใจอยากให้น้องมาอยู่ใกล้ๆนะคะ ยามมีอะไรเราจะได้แบ่งปันกันเด้อ คิดถึงเด้อน้องสาวหล่า มีเวลาว่างแล้วพี่จะไปเยี่ยมหาอีกนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์ และให้กำลังใจกับทางช่องของเรานะคะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า